เดี๋ยวเราจะให้พี่เขาพาขึ้นไปดูค่ะว่าโต๊ะลิซ่าโต๊ะไหนเพราะว่าเหมือนโต๊ะข้างบนยังไม่เช็คบิล อ๋อโต๊ะนี้ใช่ไหมคะ ตรงนู้นตรงนู้นอ้าว สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงค่ะ
วันที่
วันที่เราจะได้กินตามลิซ่าจริงๆแล้ว
แล้วทำไมคราวที่แล้วไม่ทำอ่ะ
คราวที่แล้วอ่ะลูกชิ้นยืนกินที่เป็นกระแสอยู่บุรีรัมย์แล้วคือเราไม่สามารถบินไปกินได้
แล้วกระแสครั้งนี้คืออะไร
หมูกระทะ ลิซ่ากลับไทยมาแล้วมากินหมูกระทะ
ซึ่งหมูกระทะอยู่ที่บุรีรัมย์เหมือนกัน
อยู่ที่กรุงเทพไงร้านเนี้ยร้านที่ลิซ่าไปกินนะคะจะบอกว่าอยู่ใกล้บ้านเราเลย
ว้าวจริงดิ
จริงแล้วคือครั้งนี้เราจะต้องสานฝันตัวเองให้ได้อยากรู้ว่าเอ๊ะคนดังระดับโลกอย่างลิซ่าทำไมถึงเลือกกินหมูกระทะร้านนี้
ใช่เพราะหมูกระทะในกรุงเทพเนี่ยดังเยอะมากนะ
ใช่แล้วร้านนี้เป็นหนึ่งในร้านที่ดังเหมือนกันมา search Google Map ไปเลยร้านนี้
เดี๋ยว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 แล้วป่านนี้ร้านไม่แตกไปแล้วเหรอ
ทำไม ร้านเปิดบ่าย 3อันนี้4 โมงก็น่าจะยังไม่แตกไหม
โทรไปถามเขาหน่อยดีกว่าไหม
อ่ะโทรไปถาม
ทำไมจอมเผลอรอคิวหน้าร้าน 2-3 ชั่วโมงไม่กินเด้อ
เธอเราจะไม่ได้กินหรอ นั่นไงสายไม่ว่างแล้วหนึ่ง
ทีสิ
ใจแป้วเลยอะ คนโทรไปจองคิวกันหรือเปล่า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไม่ได้การละ
คือเราจะบุกไปหน้าร้านเลยใช่ไหม
ใช่แล้วเดี๋ยวระหว่างนี้เราจะโทรหามาเราต้องรีบไปค่ะทุกคนเพื่อหมูกระทะ
หมูกระทะหมูกระทะหมูกระทะ
ระหว่างทางค่ะทุกคนโทรหาร้านอีกที เฮ้ยสายยังไม่ว่างเลยอ่ะ เธอร้านแตกไปแล้วมั้ง จะได้กินไหมเนี่ยโทรจนกว่าจะถึงร้าน ตอนนี้นะคะเราเข้ามาในซอยโชคชัย4แล้วนะคะ ร้านยังไม่รับสายเราเลยค่ะทุกคน โอ้ย มันจะสายไม่ว่างอย่างนี้ตลอดไปเลยเหรอ เอาแล้ว
ไม่ต้องจอง
ไปเข้าไปเลยไปเจอกันที่หน้าร้านค่ะทุกคน
บุกหน้าร้าน เผื่อเจอลิซ่าด้วย
เขาจะมากินซ้ำเหรอ
ถ้ามันอร่อยแล้วอาจจะมากินซ้ำก็ได้
อ้าวไปก็ไปใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคนไหนไหน
250 เมตร
อีก250 เมตร
ซึ่งจะบอกว่ารถจอดเยอะมาก
ทุกคนดูซ้ายมือและขวามือดูรถจอดสิคะ เราจะไปจอดที่ไหนนี่ไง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 ถึงแล้ว ถึงหน้าร้านแล้วค่ะทุกคนมีโต๊ะด้วย
โต๊ะของลิซ่าว่างไหมเนี่ย
โต๊ะลิซ่าไม่ว่างค่ะคุณพี่ก็ใช่คุณพี่เขาบอกว่าโต๊ะที่ลิซ่านั่งอะชั้น
อ๋อถามเขาแล้วเหรอ ชั้น3ว่างไหม
3ไม่ว่างด้วย
โอ้
ได้กินชั้น2ก็ยังดีอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมลิซ่าถึงเลือกร้านนี้
ก็ยังดีใกล้ๆเอ้ย
ไป เอาดิร้านหมูกระทะมีลิฟต์อะ
โอ้โหขึ้นลิฟต์อ่ะ
เออหู โห เหมือนเรามากินแบบภัตตาคารอะ
สุดยอด
ไม่เหมือนร้านหมูกระทะเลย เอาเนี่ยบรรยากาศชั้น2กับชั้น3ก็จะเหมือนกัน ขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะเมนูไม่ต้องลิซ่ากินอะไรบ้างนะคะ
หมูล้วนแล้วก็เนื้อล้วนค่ะ แล้วก็แซลมอนกุ้งสดเบคอนสามชั้นค่ะ
หมูล้วนเนื้อล้วนแซลมอนกุ้งสดเบคอน3ชั้นเอาหมดเลยค่ะ ค่ะเอาเหมือนลิซ่าเลยค่ะ
โอ้ยนี่ก็ใจร้อนใจใหญ่สั่ง
ไม่รู้เพราะว่าก็เอาเหมือนลิซ่าก็เอาเหมือนลิซ่าเลย
แล้วเข้ามากันตั้งกี่คนปะเท่าเอ๋ย
เราก็มาหลายคน
ไหน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
คนเหรือนี่
ค่ะเครื่องดื่มรับเป็นน้ำอะไรดีคะ
ลิซ่ากินน้ำอะไรคะ น้ำเปล่าค่ะ
โค้กเอาไหมคะ
เอาค่ะลิซ่ากินน้ำเปล่ากับน้ำโค้กเราก็เอาน้ำเปล่ากับน้ำโค้ก
กินค่ะพี่ลิซ่ากินผัดไทยไร้เส้น แล้วก็หอยทอดธรรมดา
ลิซ่ากินผัดไทยไร้เส้นเอาค่ะเอาทุกอย่างทำไมเธอมองหน้าเขาอย่างนั้นอะ
กินไหวเหรอวะ
กินไหว
จัดไป
ได้แล้วค่ะทุกคนอย่างแรกนะคะเขาบอกว่าต้องเอาผักใส่ก่อนโอเคผักใส่โอเคแล้วก็ราดน้ำราดน้ำราดน้ำ นี่คือควันไฟ เหมือนไดไอซ์บนเวทีอะเธอ
พูดเลยตอนนี้เดือดเดือด
หมายถึงหม้อเดือดเหรอ
เดือดร้อนกูเนี่ย น้ำกระเด็น
นี่คือหมูล้วนที่ลิซ่าสั่ง นี่และนี่ก็คือเนื้อล้วนที่ลิซ่าสั่ง ส่วนนี้เป็นแซลมอน
แซลมอน
กุ้ง
กุ้ง
หมูสามชั้นเบคอน
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เวลาเรากินหมูกระทะ โอ้ยฝ้า
ทุกคนคะคลิปนี้ค่อนข้างทุลักทุเลค่ะ ถ้าจะกินทีนึงก็ต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ต้องมาพูดกับผู้คนตรงนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะ
ทำอะไรก่อนเนี่ยทำอะไรเนี่ย
กินหมูกระทะก็ต้องเอามันหมูลวกๆอย่างนี้ไงใช่ไหม ตอนนี้นะคะพี่เขามาบอกว่าโต๊ะลิซ่าอยู่ตรงกับเราเลยแต่ข้างบน อยู่ชั้น3เราอะชั้น2ซูซูซาซาปะทังกาปะทังกี้เฮ้ยร้องเพลงนี้ไม่ได้
ทำไมอะ
ต้องร้องเพลงลิซ่าลาลิซาลามีลาลิซาลามีคอมีลาลิซาลามีลาลิซาลามี โอ้
อ๋อ
อะไร
โอ้โหจะมากินหมูกระทะแล้วก็กินเนื้อกระทะ เนี่ยเพลงเขาเลย
หรอ นี่เราจะไม่อยู่ไทยแล้วนะทุกคน
จะไปเกาหลีแล้วเหรอ
ไม่ใช่เราจะไปพม่า
ยังไง
บินไปย่างกุ้ง
มุกเหรอ
มุก
อุ้ยร้อน
ไปพม่ากันค่ะทุกคน นี่แหละน้ำจิ้มร้านนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ ดูดินี่คือน้ำจิ้มหมูกระทะนะเนี่ย
อืม
เหมือนจิ้มแจ่วเลยเนาะ
ใช่
ทุกคนจากเมื่อกี้ที่เราถ่ายอยู่อ่ะคือวันพฤหัสตอนนี้ผ่านมา1วันแล้ว
อ่ะ ยังไงวะ
สุกแล้ว
อ๋อโอ้โหพิธีอาชีพเป่ง
นี่ค่ะทุกคนนุ่มน้ำนุ่มน้ำ โอ้โอ้ไอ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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นุ่มน้ำ โห อร่อยน้ำจิ้มเขาเปรี้ยวหวานกำลังดี
แล้วตัวเนี้ย
เนื้อกำลังเหนียวพอดี
อืม
มีแบบว่าหมักพริกไทยด้วยอ่ะ
ว่าเฮ้ยยังไม่ได้กินเลยอ่ะจะกลับแล้วเหรอ
อะไร ทำไมอ่ะ
เห็นกลับ
เนี่ยเราก็แพรวเขาเหมือนกันแหละกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
กลับจากไหน
กลับจากพม่าแล้ว
<laughs>
หมูนุ่มมาก เรากลับไทยกันเถอะค่ะทุกคน มาจากย่างกุ้งแล้ว กุ้งเด้ง
กุ้งกระเด้งเหรอ นี่เด้งอย่างคนกินเลยเว้ยเฮ้ย
ห้ามหน่อยห้ามหน่อย
อ๋อห้ามไม่ได้ห้ามไม่ได้
ทำไมอ่ะ
กำลังสนุกเลย
ติดคอ พี่เขาบอกว่าลิซ่ากินน้ำโค้กด้วย โอ้โหโค้กที่นี่
ทำไม
เหมือนกับที่อื่นเลย
<laughs>
อยาก
รู้บอกว่าทำไมเขาต้องกินโค้ก
ทำไม
เพราะว่ามีส่วนผสมที่คล้ายๆกับชื่อของน้องเขา
อะไรอ่ะ
ลิซ่ากินโค้กซ่า
ได้เหรอไปค่ะทุกคนไปกินกัน โอ้ย
หมดจาน
ร้อน ชั้น3ว่างอย่างนอ เดี๋ยวเราจะให้พี่เขาพาขึ้นไปดูค่ะว่าโต๊ะลิซ่าโต๊ะไหนเพราะว่าเหมือนโต๊ะข้างบนยังไม่เช็คบิลนะคะไปค่ะ อ๋อโต๊ะนี้ใช่ไหมคะ ตรงนู้นตรงนู้นอ้าว
เอ้ย
นี่ช่องโมจิโกะหรือเปล่า คือโต๊ะนี้ค่ะนี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้หลังกำแพงตรงนี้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 
อ่าฮะ
ตรงที่โมจิโกะนั่งเลยเมื่อกี้
อ๋อคือที่เราไม่ได้นั่งเพราะว่าโมจิโกะนั่งอยู่
ใช่
โอ้เรามาช้ากว่าเขา
มาวันเดียวกันเลยไม่จริงๆเขาอาจจะจองไว้ตั้งนานแล้วก็ได้
อ๋อ
ใช่เราต้องไปดูช่องเขา
หรือไม่เขาก็มาตั้งแต่บ่าย 3 โมงอ่ะ
เออใช่แต่เราก็ได้นั่งอยู่ข้างล่างตรงนี้นะ
อ๋อเรานั่งตรงนี้
ใช่
ซึ่ง
ลิซ่านั่งตรงนี้
อ่า
ได้เหมือนกัน ทางจิตใจไม่เจอลิซ่าไม่เป็นไรเจอยูทูบเบอร์สายกินระดับต้นๆมีกำลังใจมากินต่อแล้วและที่ลิซ่ากินอ่ะไม่ใช่แค่หมูกระทะค่ะทุกคน
มีอะไรอีก
มีนี่ด้วย หอยทอด
โอ้โห
พูดเลยนะทำไมเขายังผอมขนาดนั้นน่ะ
เขาอาจจะสั่งมาจานเดียวเนี่ย
เออ
แต่กินทั้งโต๊ะ
เขากินทั้งโต๊ะไงแล้วดูเราดิกินอยู่กันอยู่สองคนนี่
แล้วเราอ่ะ
หืม กรอบมาก
อร่อยเลยเหรอ่ะ
อร่อย แล้วหอยดูหอยดิ
สวย
สวย
หอยสวยมาก
หอยสวยมากใช่หอยทอดอะสวยมากเขาทอดสวยมากจริง
ใช่ใช่ใช่
หอยหอมมาก
เออมันใช้คำนี้ได้ใช่ไหม
ก็มันหอมหอยอะ
อ๋อหอยทอดอ๋อโอเคโอเคซึ่งระหว่างนี้เราก็ต้องระวังตรงนี้ไปด้วยนะ
อุ้ยใช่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 ไม่แล้วค่ะมาอีกอันนึงแล้วค่ะที่ลิซ่าสั่งผัดไทยไร้เส้น
ฮะแล้วมันจะเป็นผัดไทยได้ไงอ่ะ
ก็ไม่รู้พี่เขาบอกเราเป็นคนชอบกินผัดไทย แต่ชอบกินแค่เส้น แต่เราต้องสั่งผัดไทยไร้เส้นมีแค่ถั่วงอกกับไข่และเต้าหู้อะเอาวะเอาวะกินตามลิซ่ามา อยากได้เส้นอะ
รสชาติเขาดีไหม
รสชาติดีแต่อยากดึงเส้นอะ
<laughs> ไม่ใช่ทางไม่ใช่ทาง
ไม่ใช่ทาง
ส่งมาส่งมา
อันนี้ให้พี่อ่านค่ะและนี่คือหมูกระทะที่ลิซ่ามากินค่ะทุกคนโอ้โห กุ้งหมูแซลมอนและควันจากหมูกระทะอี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 ฮะ
ทำอะไร
ถ่าย insert
โอ้โหต้องใส่ power ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วเขาก็รู้หมดเลยว่าช่องเราใช้กล้องโทรศัพท์ถ่าย
<laughs>
เอาไหมดูนี่ ว้าวโอ้โหดูความมันของหมูความระยิบระยับโอ้ยกล้องสั่นทำไมอะทำไมเฮ้ย
นี่ภาพออกมาจะน่ากินใช่ไหม
น่ากินมากมันจะไม่น่ากินเพราะเธออะ
ไหนเป็นยังไง
เป็นอย่างนี้ ทำอะไรอะ
Production
เป่าควันทิ้ง
ลมจะใส่แล้วเนี่ย
เป็นไง น่ากินไหม
สุดยอดไม่คิดว่าอีท่าทางเมื่อกี้ทั้งหมดอ่ะจะทำให้ภาพมันออกมาดูน่ากินขนาดนี้
เดี๋ยวเราไปกินก่อนนะคะ แล้วมาดูว่าทั้งกระทะเนี่ยกี่บาท
อ่า
เช็คบิลเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน กระทะนี้ราคา 1,040 บาท นี่
ห่อกลับบ้านด้วยนะ
นี่เรากินได้หมดค่ะทุกคน เราได้ห่อกลับบ้านด้วย
แล้วเราโชคดีมากนะ
ว่า
ที่เรามาเร็ว
ใช่เพราะว่าตอนนี้คือพี่ทั้งพี่ LINE MAN Grab Robinhood foodpanda เอาให้หมดเอาให้หมดเดี๋ยวเขาคิดว่า Sponsor พี่เขาจัดเก้าอี้ขาวเลยค่ะ นั่งรออยู่ข้างหน้าร้าน
เยอะไม่เยอะ เครื่องคิดตังพัง
ใช่คือเมื่อกี้นั่งรอเครื่องคิดตังค์นานมาก
ครึ่งชั่วโมง
มันพังมันแห้งอะมันเอ๋อไปเลยมันไม่เคยรับคน
รับเงินเยอะจัด
ไม่เคยรับคนเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอย่างเงี้ย
อยากพังบ้างไหม
ทำไมอะ
รับเงินเยอะจนพังเนี่ย
อยาก
แล้วลองซ้อมนี้ซ้อม
อยู่ดีดี ไม่มาอยู่ดีๆอยากเป็นอย่างเงี้ย
เป็นไรอ่ะ เป็นอะไร
เงินมันเยอะ
แล้วเป็นอะไรอ่ะ
พัง
โคตรเพี้ยนเลยว่ะ
ไปแล้วค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถึงวันนี้เราจะไม่ได้นั่งชั้น 3 แต่เราก็นั่งตรงกับชั้น 3 ได้เหมือนกัน